สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ วันนี้มาพูดคุยกันถึงเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับ The Match ที่จะเล่นแดงเดือดในเมืองไทยว่า เราอยากจะเห็นอะไรครับในการมาเล่นที่เมืองไทยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แน่นอนว่าก่อนหน้านี้ครับเราได้เห็นคลิปที่เอริกเทนฮากนั้นนำลูกทีมลงซ้อมครับแล้วก็เน้นไปเรื่องของการแปบอลการเคลื่อนที่รวมไปถึงถ้าเกิดว่าพลาดก็จะมีการตะโกนบ่นด่าแล้วก็ค่อนข้างจะเฮี้ยบมากเนียบมากในสนามซ้อม ซึ่งแบบนี้เราไม่เห็นมานานแล้วนะครับหลายๆสื่อนั้นมองว่า มันคล้ายๆกับการกลับไปสู่ยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่มีความเข้มข้นตั้งแต่ในสนามซ้อมซึ่งเทนฮากเข้ามาแล้วเราได้เห็นยูไนเต็ดนำเสนอภาพแบบนี้ เหมือนกับสโมสรต้องการจะสื่อไกลๆแหละครับว่า เขากำลังจะนำเรื่องของ DNA ของทีมกลับเข้ามาสู่ยูไนเต็ดอีกครั้งทั้งเรื่องของการฝึกซ้อมที่เข้มงวดการเน้นไปที่พื้นฐานการจ่ายบอลการรับบอลการเคลื่อนที่การขยับการมี passion ในการเล่นให้มากกว่าเดิม แหมก็ในฤดูกาลที่แล้วลงเล่นในแต่ละเกม เล่นไปแฟนบอลก็บ่นไปนะครับเพราะฉะนั้น เราเห็นสิ่งที่เทนฮากนำไปซ้อมกับลูกทีมแล้วนะครับตลอด2สัปดาห์ที่ pre-season ที่สนามซ้อม ที่อังกฤษคราวนี้เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกพลมาที่เมืองไทยนี่จะเป็นที่แรกครับที่ยูไนเต็ดจะได้โชว์ว่า ยูไนเต็ดแบบใหม่ของเอริกเทนฮากจะเป็นแบบไหนนี่คือความสำคัญของ The Match เลยนะครับว่าเราจะได้เห็นว่ายูไนเต็ดในยุคของเทนฮากเล่นฟุตบอลแบบไหนนักเตะจ่ายบอลแบบไหนเคลื่อนที่แบบไหนและเล่นระบบไหน 4-2-3-1 4-3-3 หรือจะเป็น 3-5-2 อะไรก็ตามเราไม่อาจคาดเดาได้ถึงแม้จะรู้ว่าเทนฮากชอบระบบ 4-3-3 แต่เมื่อเขามาคุมยูไนเต็ดเขาจะใช้ระบบไหนนี่คือเกมที่เราจะได้เห็นครับว่า เราจะได้รู้แล้วว่าเทนฮากจะวางระบบไหนให้กับยูไนเต็ด ก่อนหน้านี้เกม pre-season ของแมนยูไนเต็ดเองก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะบ่งบอกนะครับว่ากุนซือนั้นชอบจะใช้แท็กติกแบบไหน ย้อนกลับไปยุคหลุยส์ฟานเกาเลยครับเราเห็นแมนยูไนเต็ดเล่นหลัง3ก็ตอนที่ฟานเกานำยูไนเต็ดนั้นไปเล่น pre-season ที่สหรัฐอเมริกาและยูไนเต็ดเองก็เล่นหลัง3ในบางเกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วย นี่แหละครับนี่คือความสำคัญของ The Match ว่าคุณจะได้เห็นแล้วว่าเทนฮากจะวางระบบแบบไหนให้นักเตะ แล้วนักเตะคนไหนจะถูกวางลงในตำแหน่งไหนอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับ The Match ส่วนยูไนเต็ดจะเดินทางมาที่ บ้านเราครับแล้วก็พักที่ตามข่าวนะครับตามสายข่าวบอกว่าที่เดอะแอตตินีขณะที่ลิเวอร์พูลนั้นจะพักที่เซนต์ริกิสนะครับซึ่งยูไนเต็ดนั้นตามรายงานคือเมื่อจบแมตช์วันที่12แล้วจะเดินทางต่อเนื่อง ต่อไปเลย เช่นเดียวกับลิเวอร์พูลที่จะมีคิวต่อเนื่องที่สิงคโปร์ครับ ส่วนแมนยูนั้นก็จะไปที่ออสเตรเลียไปเล่น pre-season ต่อ แต่นี่คือความพิเศษของแฟนบอลชาวไทยครับ ที่จะได้เห็นว่ายูไนเต็ดเล่นแบบไหนเป็นครั้งแรกในยุคของเอริกเทนฮาก พูดแบบนี้แล้วพลาดไม่ได้ อย่าลืมนะครับ ไปดูกัน The Match ว่าจะเป็นแบบไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ